ครับสวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องของการ วาดกราฟเส้นตรง ก็ ตัวอย่างนะครับเรามีสมการอันหนึ่ง สมการที่ว่าก็คือ y เท่ากับ 2x บวกกับ 1 อันนี้ก็เป็นการบอกถึงความสัมพันธ์ของ y กับ x นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราหยิบ x มานะครับ x ใดๆมาเนี่ยเราก็จะมี y ที่เป็นคู่กับมันนะครับ ก็จะเขียนเป็นตารางนะครับของ x กับ y ก็อาจจะบอกว่าลองนะฮะ x เท่ากับ -1 y ก็จะเท่ากับ2คูณ -1 ได้ -2 นะครับแล้วก็บวกกับ1เพราะ y ก็จะเป็น -1 ถ้า x เป็น0นะครับแทนค่าไปปุ๊บ y ก็จะมีค่าเท่ากับ1ถ้า x เป็น1 y ก็จะเป็น2คูณ1บวก1นะครับเท่ากับ3ถ้า x เป็น2นะครับ y ก็จะเท่ากับ2คูณ2บวก1ก็เท่ากับ5นะครับ ก็จริงๆเราอาจจะลอง x ค่าอื่นๆดูก็ได้นะครับมีอาจจะไม่เป็นเลขที่ไม่เป็นจำนวนเต็มก็ได้นะครับ ครับต่อไปนะครับเราก็ จะมาวาดกราฟของ จุดเหล่านี้ ก็วาดแกน y ก่อนนะครับแกน y ก็แนวตั้งแล้วก็ วาดแกน x แนวนอนนะครับ ต่อไปก็ จะ หาตำแหน่งนะครับของ x นะครับเป็น1เป็น2เป็น3แล้วก็ -1 นะครับ -2 แล้วก็ -3 อันนี้ก็คือแกน y นะครับหรือ y axis นะครับ ก็เขียนเลขกำกับไว้นะครับ ก็จะนำจุดเหล่านี้นะครับ ที่อยู่คู่กันนะครับในแถวเดียวกันมาพลอต เป็นกราฟ ก็เริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับก็ -1 กับ -1 นะครับก็คือจุดตรงนั้นนะครับจุดตรงนี้นะครับ อันนี้คือจุด -1 กับ -1 ก็เขียนเป็น พิกัดกำกับไว้นะครับว่าวงเล็บ -1 แล้วก็ เครื่องหมาย คอมมานะฮะแล้วก็ -1 นะครับ จุดถัดไปนะครับก็คือ0กับ1 x เป็น0นะครับ แล้วก็ y เป็น1คือจุดนี้ครับ ถัดไปนะครับก็เป็นจุด1กับ3นะครับ x เป็น1นะครับ y เป็น3ก็คือจุดนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าจุดเหล่านี้นะครับจะ เรียงตัวกันเป็นเส้นตรงนะครับ ก็จะวาดเส้นนะครับผ่านจุด ที่เราได้ วาดลงไปเมื่อกี้ นะครับอันนี้ก็เป็นเส้นตรงที่ เราลากผ่านจุดทั้ง3จุดนะครับ ก็สังเกตว่าลากผ่านจุดทั้ง3ที่เราได้ วาดลงไปในตอนแรกนะครับเส้นตรงตัวนี้ ก็ถ้าเราหยิบ x มานะครับ x ใดๆก็ตามนะครับ อาจจะเป็น10,000 ล้านอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีค่า y นะครับที่ อยู่ในเส้นตรงเส้นนี้เหมือนกันนะครับ จะหยิบ x อะไรมาก็ตามนะครับก็จะมี y ที่อยู่คู่กันเสมอนะครับในเส้นตรงเส้นนี้ x นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับก็ได้นะครับ x อาจจะเป็นค่าพายก็ได้นะครับ 3.14 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สรุปคือ x อะไรก็ได้นะครับที่สามารถที่จะใส่ค่าลงไปได้ก็จะมีค่า y ที่คู่กันอยู่นะครับ ถัดไปนะครับก็พูดถึงอีกสมการนึงครับ y เท่ากับลบ3 x บวกกับ5อันนี้ก็ลองวาดนะครับวาดเป็นกราฟนะครับ แกน x แกน y นะครับ แล้วก็ ลองเขียนตารางนะครับของ จุดต่างๆนะครับ ก็เริ่มต้นที่ x เป็นลบ1ก่อนนะครับถ้า x เป็นลบ1 y ก็เป็น8ถ้า x เป็น0 y ก็จะเป็น5นะครับ ถ้า x เป็น1นะครับลบ3คูณ1ได้ลบ3บวก5ได้2นะครับ ถ้า x เป็น2 y ก็จะเป็น1นะครับใช่ไหม ไม่ใช่ครับเป็น2คู่กับลบ1นะครับ ก็ลองประมาณดูนะครับ ว่า x เป็นลบ1แล้วก็ y ก็เป็น y เป็น8นะครับ จริงๆวาดผิดนะครับ ต้องเป็น ผิดด้านครับ ต้องไว้ด้านบนครับ ลบ1นะครับ x เป็นลบ1 y ก็เป็น เลขบวก8นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ถ้า x เป็น0 y ก็จะเป็น5นะครับ อยู่บนแกน y นะครับ ถ้า x เป็น1นะครับ y ก็จะเป็น2นะครับ จุดนี้นะครับ ถ้า x เป็น2 y ก็จะเป็นลบ1นะครับ อยู่ด้านล่างของแกน x นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟแบบประมาณเอานะครับ เดี๋ยวก็ลองวาดเส้นนะครับ ที่ตัดจุดเหล่านี้นะครับ เป็นเส้นตรง ก็สังเกตว่าจุดใดก็ตามนะครับ ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงเนี่ย ก็จะอยู่บนเส้นตรงเส้นนี้นะครับ แล้วก็สังเกตว่ากราฟนี้นะครับ เส้นตรงตัวนี้ ก็จะมี slope เนี่ยครับที่เลื่อนลงมานะครับ จากด้านบนซ้ายนะครับ ลงไปหาด้านล่างขวานะครับ อันนี้เพราะว่าค่าของสัมประสิทธิ์ของ x นี่นะครับ เป็นเลขลบนะครับ ติดลบ อันนี้ก็เป็นตัวบอกค่า slope นะครับ ว่า slope เนี่ยจะ เลื่อนลงนะครับ slope ลงหรือ slope ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่อง slope ในวิดีโอคลิปอันอื่นนะครับ ส่วน 5 นะครับ 5 ก็คือบอกว่ามันตัดกับแกน y ที่จุดไหนนะครับ อันนี้บอกว่าตัดกับแกน y ที่ 0 5 นะครับ ก็ทำอีกข้อหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง y เท่ากับ ทำไมนะครับ y เท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณ x นะครับ บวกกับ 2 ก็เราก็นั่งเขียนนะตารางนะอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ x y คู่กันนะครับ อาจจะบอก x เป็น0นะครับ y เป็น2 แล้วก็ x เป็น2นะครับ y เป็น3นะครับ จริงๆเราไม่ต้องพลอตหลายจุดก็ได้นะครับ เราพลอตแค่2จุดนะฮะ แล้วก็ลากเส้นตรงผ่าน2จุดนี้ก็พอแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเขียนกราฟนะครับ ก็มีแกน x แกน y เหมือนเดิมนะครับ จุดแรกนะครับก็จุด02นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือจุด23นะครับ แล้วก็ลากเส้นตรงนะครับ ผ่านจุดทั้งสองนี้นะครับ ก็สังเกตว่า slope นะครับก็จะ วิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า สัมประสิทธิ์ของ x นะครับมีค่าเป็นบวกนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิด slope มีค่ามากขึ้นก็จะชันมากขึ้นนะครับ เราสังเกตว่าจุดตัดกับแกน y ก็คือจุด02นะครับ เพราะว่า เรามีเลขบวก2อยู่ด้านหลังนะครับ